พี่อุ้ม
จ๋า
เรารู้สึกเหมือนโดนนักแสดงจู่โจมปะ
ใช่ โดยเฉพาะ ตรงเนี้ย
ไปไหน
เรียกว่าอย่าเล่นกับไฟ
ออกมา
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับศิลปินบนเวทีตอนนี้อีกครั้งได้ไหมคะ เอาแบบชัดๆนะบางคนเห็นหน้าแล้วแบบอาจจะแบบเอ๊ะใช่หรือเปล่านะท่านแรกนะคะตบมือดังๆให้กับน้องพิงพิงค่ะ ท่านที่สองสวยแปลกหูแปลกตาเหลือเกินแม่หญิง ชาเลตค่ะ ท่านที่สามนาน่าค่ะ วันนี้เป็นนาน่านะไม่ได้เป็นเจนนะ
เป็นนาน่า
บางคนยังยิ้มอยู่นะ ท่านต่อไปเสียงกรี๊ดมันแผ่วไม่ได้จริงๆฟิล์มค่ะ
คนต่อไปต้าอู๋ค่ะ เธอจะเอาจนห้างปิดเลยเหรอ เธอจะกรี๊ดจนห้างปิดเลยเหรอเดี๋ยวไม่ได้ปฏิทินนะและข้างๆต้าอู๋ออฟโรดค่ะ
ทุกคน ตรงนี้นะคะตรงนี้มันมีเส้นสีขาวอยู่นะคะมะปราง-อลิสาค่ะมีเพชร โบราณินทร์นะคะมีญิ๋งสรุชา มีเฟิร์น-นพจิรา มีต้าห์อู๋ออฟ แบบใกล้ชิดกับศิลปินที่คุณชื่นชอบอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิด ยืนอออยู่ข้างนอกอ่ะยืนอออยู่ข้างนอกอ่ะไม่ได้ใกล้นะ อันนี้บอกแล้วนะเพราะไม่งั้น
คิวที่800กว่าแล้วนะคะตอนนี้นะคะกำลังเดินทางไปเรื่อยๆเข้าสู่เล่มที่ 1,000 แล้วค่ะ มาแล้วเดี๋ยวพอแจกปฏิทินเสร็จนะทุกคนนอกจากจะได้ปฏิทินไปนั่งดูกันแบบทุกเดือนทุกเดือน ใจบ่ดีเลยทุกคนเอ้ยเมื่อกี้
ค่ะ ใช่ คนสวย ทุกคนอุ้มบอกให้นะ ใครที่ได้รับปฏิทินไปแล้วนะคะจับจองพื้นที่ให้ดีค่ะ เพราะว่าเรายังมีโชว์ดีๆ ให้ได้ติดตามกัน ถ้าอยากจะใกล้ชิดแบบติดขอบเวที นี่เตือนแล้วนะ พื้นที่ข้างหน้าคือพื้นที่ทองนะจ๊ะฉันชี้ทำเลทองให้กับหลาย ๆ คนแล้วนะคะ พื้นที่ที่ว่างอยู่กรุณามาจับจองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะได้ดูโชว์เด็ด ๆ ในระยะประชิดได้เลย ศิลปินที่คุณกรีดร้องอยู่นั้น
จริงเหรอ เสียง ชอบอ่ะชอบเห็น energy แบบเนี้ย แล้วชอบพี่อุ้มพี่อุ้มต้องมาอยู่ตรงนี้ตลกมาก ทุกคนคือมัวแต่มองวิดีโอนอกเหนือจากจะสะดุดตรงนั้นแล้วใช่ไหมจะเดินตรงมานี่เลยจ้ะ ทุกคนไม่เลี้ยวนะจ๊ะตรงไปเลยจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ วางไว้ไหนฮะ ทิ้งสคริปต์เหรอ ไปลูก รับก่อนลูกปฏิทินรับปฏิทินด้วยลูกรับด้วย ทุกคนคือขึ้นมาก็คือถ่ายวิดีโอทักทายศิลปินลืมรับปฏิทินจ้ะเดินลงไปไม่มีปฏิทิน ทางนี้ค่ะ ไปไหนลูกรับปฏิทินก่อนลูก เย้และนี่คือเซตสุดท้ายของการแจกปฏิทินแล้วนะคะทุกคนเซตสุดท้ายแล้วค่ะ คนที่ 1,000 อยู่ตรงนี้แล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ หมายความว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ทองแล้วนะคะ สามารถจับจองพื้นที่ได้นะใครที่อยู่ตรงริมนอกนะคะ
สวัสดีค่ะพิงพิงนะคะ สวัสดีค่ะชาเลตนะคะ สวัสดีค่ะนาน่านะคะ
สวัสดีครับแจมแจมนะฮะ โอ้โห น่ารักออกแนวน่ารักเลยนะพี่ อยากมีสองพยางค์บ้าง แจมแจมแจมอ่ะ ฟีฟีหรือเปล่า
ฟิล์มครับ เราไม่พยายามดีกว่า โอเคครับ สวัสดีครับออฟโรดนะครับ
นี่ไง เขาเรียกว่าน่ารักสร้างเรื่อง โอ้โห
แล้วมาชมกันเองอ่ะดูดิเขินแทนแล้วเนี่ย
เราตอนนี้เราไม่รู้จะชมใครต้องชมกันเอง ข้างๆผมก็สวยหมดเลยสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับต้าห์อู๋นะครับ
ได้จนห้างปิด
ได้ห้างติดลูกงานกรีดยาว
ได้จนห้างปิดได้จนห้างปิดไม่เป็นไรค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเฟิร์นนพจิราค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ญิ๋งสรุชาค่ะ
สวัสดีครับผมเพชรโบราณินครับ
สวัสดีค่ะมะปราง-อลิสาค่ะ
เมื่อกี้เดินมาจากสี่แยกค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้คือจริงๆมันคือยังไงเราเดินในชุดนี้เลยเหรอตอนแรกก็เข้าใจว่าเปลี่ยนเสื้อผ้า
ก็พี่ปีใหม่ค่ะผู้จัดการบอกว่ามะปรางเขาขึ้นกันแล้วต้องลงตรงนี้เลย
เดี๋ยวนี้ด้วยชุดนี้
ก็เลยลงตรงกลางถนนแล้วก็เดินมา
ด้วยชุดนี้เลยไม่มีอะไรคลุม
เลย ไม่มีค่ะไม่มี
ซึ่งก็จะมีคนมาบอกเลยว่าถ้าแก้บนคนนี้ต้องเลี้ยวขวาตรงนั้น
ก็เดินผ่านศาลอย่างไวว่าไงที
อ่ะแล้ววันนี้นะคะได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้แล้วต่อหน้าแฟนๆคือจะบอกว่าให้เป็นตัวแทนก็ได้ไหม
ค่ะ
เป็นตัวแทนฝาก ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนใครจะเป็นตัวแทนดีคะ ดูจาก
สักสองคนไหม
ให้เป็นรุ่นพี่แล้วกันนะครับ
ไผ่มืออย่างหนักหน่วง
โอเคครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่มาร่วมกับพวกเราในวันนี้นะครับก็ปฏิทินนี้นะครับแทนคำขอบคุณนะครับที่รักพวกเราศิลปินทุกคนจากช่องวัน 31นะครับก็อยากจะตอนนี้ก็คือนั่งเลยเหรอฮะ ระวังนิดนึงนะครับระวังนิดนึงนะ
ครับ
ครับก็อยากจะส่งท้ายปีนี้นะครับไปด้วยความสุขและปีหน้านะครับอยากจะฝากติดตามพวกเราทุกคนเลยนะครับ
ครับผม
มีผลงานดีๆนะครับผมที่ผลิตสร้างสรรค์โดยช่องวัน 31ให้ทุกคนรับชมกันอย่างเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ
ครับผม
ก็ ขอให้ปีใหม่ปีนี้นะครับทุกคนมีแต่ความสุขนะครับแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดี กว่าปีที่แล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงในปีนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ เอาโอกาสนี้ให้ถ่ายภาพกันแบบฉ่ำๆสักหนึ่งช็อตอ่ะเชิญค่ะเชิญถ่ายภาพด้วยกันเลยค่ะ ต้องพิมพ์ตาบอกว่ากล้องพี่โต้ตรงกลาง กล้องพี่โต้ตรงกลาง ต้มบอก
ไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่พูดอะไร สิ่งโซก็ยังสวยแม้ไม่บอกตัว much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไม่ถึงยาว ชิวๆ เต็มที่เลยน้อง So much very much จู่ๆฟ้าเปิดเบรกใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูช่องวันแรกๆเธอจะไม่ถึงยาว ชิวๆได้ไหม ไหม ใจฉัน ตามไม่ถึงตาย ยังไม่จบ